สบายดีทุกคน มื้อนี้หั้นก็จะบ่ได้พามาเฮ็ดอาหารเนาะ ซึ่งก็จะพามาเบิ่งพ่อบ้านเพิ่นตัดหญ้า <laughs> ช่วงนี้ก็งดคลิปเฮ็ดอาหารไปก่อนเนาะ แต่ที่จริงคันถามว่าตัดไว้บ่ก็ตัดไว้ได้ แต่ว่าก็ด้วยบ่สะดวกที่ว่าจะมาลงเสียงลงซาวด์ลงหยังเทื่อ ก็เลย เอ่อ เอาคลิปที่ว่าเป็นพ่อบ้านหรือพ่อไปหั้นไปนี่เฮ็ดเวียกอยู่บ้านอยู่เรือนหรือออกไปข้างนอกมาแทนเนาะทุกคนเนาะ ก็เบิ่งอันนี้ไปก่อนเนาะ อันนี้ก็คือช่วงเนี้ยนะก็จะเป็น เอ่อ หน้าร้อนแล้วเนาะทุกคน ก็จะเป็นช่วงเดือนเจ็ด July สิอากาศก็จะเริ่มร้อนแล้วเดะ เจ็ด แปด เก้า นี่ สองสาม เดือนนี่ก็ถือว่าร้อน ร้อนหลายเลยเดะ ประมาณช่วงเดือน เอ่อ เดือนเจ็ด เอ่อ เดือนสิบเนาะ เดือนสิบถึงจะเย็นลงหน่อยหนึ่งซี้ ก็เลยต้องได้มาตัดหญ้าเนาะทุกคน ซึ่งว่าช่วงซัมเมอร์ ช่วงอากาศร้อนจั่งซี้ หญ้าหน้าบ้านหลังบ้านก็สิยาวไวแด่ แล้วก็สิเขียวแบบนี้ทุกคน ก็ต้องได้มาตัดมาหยังเรื่อยๆซี้หั้นนะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวซี้หญ้าก็จะ จะแห้วแบบจะเหี่ยวยุบลงไปหมดเลยเด้อทุกคน ก็จะเป็นเหมือนหญ้าแห้งไปเลยเนาะ แต่ว่า <laughs> ก็บ่ บัด อ่า หลังจากที่ว่าพ้นจากฤดูหนาวมาแล้ว เป็นฤดูใบไม้ ฤดูร้อน ฤดูหยังซี้ก็จะเขียวขึ้นมาคืนแบบนี้เลยทุกคนเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนของ เอ่อ หน้าบ้านเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ตัดหญ้าซี้ บางเทื่อ เอ่อ ตุ๊กเองก็ได้ช่วยเพิ่นตัดอยู่ ถ้ามื้อใดที่ว่าพ่อบ้านเพิ่นไปเวียกตลอด ที่ว่าเลาบ่มีเวลาที่ต้องมา เอ่อ ตัดหญ้าหรือว่าดูแล เอ่อ บ้านนอกบ้านจั่งซี้ ตุ๊กก็มาเฮ็ด ก็ช่วยเพิ่นได้อยู่เนาะ ซึ่งมันก็เป็นอิหยังที่ว่าเบาแรงอยู่ ก็บ่ได้ว่าหนักหนาที่ว่าเราผู้หญิงจะเฮ็ดบ่ได้ว่าซั้นซะ แต่ว่าถ้ามื้อใดเพิ่นพักแบบนี้เพิ่นก็จะมาตัดเองเนาะ อันนี้ก็ ก็เลยขอเก็บจักหน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่าอีกจิเดียวแบบ อ่า อากาศร้อนหลายๆเดี๋ยวหญ้าก็จะแห้วกว่านี้เลยทุกคน จะบ่เขียวงามขนาดนี้ แล้วก็ต้องได้เปิด อ่า ที่ว่าเป็นสปริงเกอร์ที่ว่ารดน้ำตลอดเลยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ เอ่อ ยังถือว่าแบบยังบ่ บ่ บ่ร้อนหลาย มื้อที่ตัดก็เลยขอเก็บคลิปพ่อบ้านเนาะ นี่ก็เบิ่งไปนำกัน นี่เป็นโซนหน้าบ้านทุกคน บ้านก็บ่ได้ใหญ่ดอก บ้านหลังน้อยๆ <laughs> หน้าบ้านหลังน้อยๆ แล้วก็ เอ่อ จะพอมีสนามหญ้าให้เล่นเนาะ หน้าบ้านหลังบ้านซี้ แต่ว่าอันนี้ตุ๊กจะพามาเบิ่ง อ่า ในโซนของหน้าบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวหลังบ้านก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ก็เบิ่งพ่อบ้านตัดหญ้าไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ข้างๆก็จะเป็นเรือนของเพื่อนบ้านเนาะ เป็น neighbor อยู่นี่ ก็ของตุ๊กจะนับจาก corner จากแจมาก็ของตุ๊กเป็นหลังที่สองเนาะ ทางข้างสองข้างก็จะเป็น neighbor ที่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันติดกันซี้นะ อันนี้ก็เอ่อบางทีหั้นพ่อบ้านเขาเจ้าก็ใจดีเดะ ถ้ามื้อใดที่ว่าเรา <laughs> เราบ่ได้ตัด เขาเจ้าตัดของเขาเจ้าน่ะ เขาเจ้าก็ตัดเผื่อให้เราเดะ แต่ว่ามื้อใดที่ว่าเราตัด เขาเจ้าบ่ได้ตัด เราก็ตัดเผื่อแบบตัดให้เขาเจ้าคือกัน แบบต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันประมาณนี้อะนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็พ่อบ้านเพิ่นก็ค่อยๆตัดไปเนาะ เพราะว่าเรือนของตุ๊กอันที่จริงอะ เส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางเอ่อฮ่อมก็จริง แต่มันเป็นฮ่อมใหญ่ทุกคน แต่ว่าออกจากนี้ไปก็น้อยเดียวก็คือออกทางหลวงไปเลยซี้นะ เพราะว่าอยู่โซนที่อยู่ก็เป็นจุดที่ว่าเอ่อเอ่อในในเมืองเลยเนาะ มันใกล้ตลาดใกล้หยังหลายๆอย่าง มันก็สะดวกสบายอยู่ทุกคนซี้นะ แถวนี้เขาเจ้าก็เรือนก็จะเป็นแบบเป็นติดๆๆๆกันไปแบบนี้เลย นี่ก็ตัดแล้วส่วนหลายหญ้าที่ว่าตัดแล้วนะบ่ได้ถิ้มเด้ทุกคน เอ่อก็จะเอามาใส่ต้นไม้หรือว่าใส่อ่านำดอกไม้นำสวนผักสวนหยังจั่งซี้เนาะ บางทีป้าเพิ่นก็มาเอา เพราะว่าปีนี้หั้นตุ๊กบ่ได้เฮ็ดสวนดอก ก็เลยว่าให้ป้าเพิ่นมาเอา แต่ว่าถ้าช่วงใดเพิ่นบ่ได้มาเอา เราบ่ได้มีปลูกฝังก็คือเอ่อก็จั่งค่อยถิ้มว่าซั้นซะ ที่จริงหั้นปีนี้หั้นตุ๊กบ่ได้อ่าบ่ได้เฮ็ด เอิ้นว่าใด landscape หน้าบ้านอิหยังเนาะ บ่ได้ไปซื้อดินซื้ออิหยังมาใส่ เพราะว่าแต่ละเทื่อคือปีกายก็จะไปซื้อเป็นกากไม้หรือกากดินหยังมาถมนำตีนต้นไม้หน้าบ้าน แต่ปีนี้ยังบ่ได้ไปทุกคนก็เลยตัดหญ้าไปก่อน <laughs> มาให้กำลังใจพ่อบ้าน <laughs> เนี่ยหลังจากที่ตัดแล้วเราก็จะมาใส่อ่าถุงขี้เหงื่อแบบนี้เนาะ เพราะว่าคันถ้าอย่างที่บอกไปบ่ไปใส่สวนใส่ต้นไม้ก็คือเอาถิ้มซี้ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อทางย่างเข้าไปหน้าบ้านเนาะ ซึ่งว่าประตูจะอยู่ทางข้างเด้อทุกคน เพราะว่าเรือนหั้นเอ่อแบบเรือนตุ๊กมันจะบ่ได้ยาวมาหน้าทาง ก็คือมันจะยาวลงไปทางลุ่มพู้นจั่งซี้นะ ก็เลยหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ แต่ว่าทางหน้าที่เห็นหั้นก็คือเป็นโซนที่เป็นโฮงจอดรถจอดได้สองคันเนาะ แต่ว่าส่วนอ่าที่เป็นซีเมนต์คอนกรีตเนี่ยก็จอดได้อีกสี่คันทางหน้าบ้าน อันนี้ก็ต้นไม้นี่ก็ <laughs> ตอนมาซื้อเรือนเขาเจ้าก็เจ้าของเดิมเขาเจ้าก็ปลูกไว้อยู่แล้วซี้เนาะ ก็เลยโชคดีไป เพราะว่าคันให้มาปลูกเอง อู้ อันนี้น่าจะใช้เวลาหลายปีเดะทุกคน ก่อนจะได้แบบเป็นฝุ่มใหญ่ๆงามๆแบบนี้เนาะ ที่จริงหั้นพ่อบ้านบ่อยากตัดออกเดะนี่ฝุ่มไม้เขียวๆ แต่ว่าตุ๊กบ่ให้ตัด เพราะว่าอืมมันก็เบิ่งแล้วมันก็สบายตา อย่างน้อยมันก็ต้องให้มีหยังเขียวๆอยู่นำบ้านเราแด่เนาะ เพราะว่าคันโล้นหลายอากาศร้อนมันก็จะยิ่งร้อนซี้นะ ก็เลยว่าขอ <laughs> รักษาไว้คือเก่าเนาะ พุ่มไม้หน้าบ้านก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เขียวๆงามๆเลย ช่วงนี้ยังบ่ได้เปิดน้ำเนาะทุกคนบ่ได้เปิดสปริงเกอร์เพราะว่ายังมีเอ่อฝนก็ยังตกอยู่บางครั้งบางคราวเดะบางทีอาทิตย์หนึ่งตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อซี้หญ้าก็ยังงามอยู่เนาะแต่ถ้าว่าเริ่มเข้าช่วงเอ่อ August เอ่อเดือนเดือนเดือนแปดเนาะเดือนแปดเดือนเก้าอุ๊ยร้อนหลายก็คือช่วงนั้นนี่ก็ต้องได้เริ่มแบบเปิดเปิดน้ำแล้วซี้นะแต่ว่าเราบ่ได้มี water well แบบมันเป็นแบบอ่า water well ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังน้ำบาดาลบ้านเราเนาะมันเป็นน้ำประปาซึ่งมันจะเป็นสปริงที่ว่าเอ่อเป็นหัวฉีดน้ำที่อยู่ตามจุดต่างๆอยู่ในสนามหญ้าเนี่ยแหละทุกคนอีรอบทั้งข้างซี้ก็เปิดหลายบ่ได้เดะเพราะว่าเราใช้น้ำประปาใช้น้ำ city water ถ้าว่าเราใช้น้ำหลายเกินไปในช่วงฤดูร้อนหลายๆคนหลายๆบ้านเขาเจ้าก็ใช้ซี้นะมันอ่าทางทางเอิ้นว่าใดทาง city เขาเจ้าก็จะแจ้งมีแจ้งมีเตือนให้เราบ่ให้ใช้น้ำหลายเด้อทุกคนเนาะแต่ถ้าว่าเรือนผู้ใดที่ว่ามีแบบเอ่อน้ำบาดาลเป็น water well หยังซี้เขาเจ้าอุ๊ยเปิดได้แบบเต็ม speed เลยหญ้าก็จะบ่มีเหี่ยวบ่มีหยังเลยเด้อทุกคนแต่ว่าของเราหั้นเปิดได้เป็นบางช่วงบางครั้งเนาะมันก็จะได้เท่านี้แหละทุกคน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นทางข้างของเรือนเนาะนี่ก็ที่เห็นสูงๆนั่นก็จะเป็นเอ่อเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังเอ่อปล่องไฟเตาผิงเนาะเรือนชั้นลุ่ม basement ที่เป็นชั้นใต้ดินก็จะมีเอ่อเตาผิงเตาหยังหั้นชั้นเทิงก็มีเนาะอันนี้ก็คือจะออกมาโซนหลังบ้านแล้วเด้อทุกคน <laughs> ก็จะเป็นอ่ามี wood deck น้อยๆเนาะที่ว่ามักพาลูกมาเล่นแล้วก็พ่อบ้านเพิ่นมักมาเฮ็ดปิ้งย่างหยัง cook out หรือว่าเวลา family มากินข้าวซี้ก็จะพากันมากินอยู่ wood deck หลังบ้านระเบียงซานหลังบ้านแหน่เนาะภาษาเราเนาะเอิ้นก็หลังบ้านก็จะมีสนามหญ้าที่เขียวๆแบบนี้คือกันเนาะนี่ก็ปีนี้หั้นบ่ได้ปลูกหยังเลยทุกคนปกติแล้วปีกายปีผ่านมาตุกจะปลูกใส่กระถางซื้อเป็นถังมาปลูกซื้อดินใส่แต่ปีนี้หั้นเอ่อบ่ทัน <laughs> มางมงมเท้าๆอยู่กับการเฮ็ดอันนี้นี่แหละทุกคนบ่ทันก็เลยบ่ได้ปลูกหยังเนาะนี่ก็เป็นเอ่อบ่อนโซนเก่าที่ว่าปลูกอ่าจะมีใบผักขาวทองแล้วก็ผักผักอ่ามิ้นท์บ่ใบสะระแหน่หยังก็จะเอิ้นเนาะใบใบมิ้นท์นั่นน่ะทุกคนเอ่อก็จะมีจั่งซี้ช่วงที่ว่ายามหนาวมันก็จะเหี่ยวเดะทุกคนยุบคิดว่ามันตุ๋ยเลยแต่ว่ามันบ่ตุ๋ยเดะทุกคนเพราะแบบเอ่อฤดูบานใหม่หยังออกมาซี้ก็ก็จะเขียวงามแบบนี้พอให้ได้เก็บกินหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนนี่ก็มีประมาณนี้หน่อยหนึ่งบ่หลายเนาะหลังบ้านน้อยๆสนามหน้าอ่าสนามหญ้าน้อยๆก็พอแบบให้มีให้ลูกได้แล่นเล่นทุกคนเพราะว่าแต่ละแลงก่อนที่ว่าเราจะอาบน้ำเอ่อหกเจ็ดโมงแลงห้าหกโมงซี้ก็จะพาลูกออกมาเล่นก่อนเนาะจักห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีก่อนที่ว่าจะเอาเราเอ่อเข้าไปอาบน้ำหั้นแหละคือทุกครั้ง <laughs> ถ้าตุกบอกว่าเวลาเอ่อไปอยู่ในไลฟ์สดหมู่บ่นั่นโน่นนี่ตุกบอกว่าจะพาลูกมาเล่นหลังบ้านก็คืออันนี้แหละทุกคนเราจะออกมาย่างมาเล่นมาแล่นหน่อยหนึ่งก่อนก่อนที่ว่าจะเข้าไปอาบน้ำเนาะทุกคนเนาะที่จริงอะนะสนามหญ้าหลังบ้านนี่นะปกติแล้วจะมีตัวกระต่ายเด้ทุกคนปีกายนี่หลายหลายห้าหกโตมาเห็นแบบตัวน้อยๆจนจับได้พู้นใดจนเป็นลูกน้อยๆแบบมาจับเล่นจับหยังแต่ว่าเขาก็บ่ได้เอามาเลี้ยงเนาะก็ปล่อยตามธรรมชาติซี้นะแต่ว่าปีนี้ตุกบ่ได้เอ่อเฮ็ดสวนแล้วก็เลยบ่เห็นมาเลยนะอันนี้ก็จะเป็นต้นลูกหม่อนเนาะลูกหม่อนบ่เฮาเอิ้นเนาะสมัยยังน้อยนี่มักขนาดใดนี่ทุกคน <laughs> แต่ว่ามาอยู่อเมริกานะมีหลายหลายเดะหลายอีหลีแต่ละเรือนก็จะมีเขาเจ้าปลูกเนาะแต่ว่าก็บ่ได้กินเนาะบ่กล้ากินซี้อันนี้ก็จะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สนามหญ้าหลังบ้าน สนามน้อยๆนี่ก็บ่กว้างดอก ที่เหลียวเห็นทางเทิงก็จะมี เอ่อ ห้องเชด ห้องน้อยๆที่ว่าใช้เก็บเครื่องหลังบ้านเนาะ อาจจะเป็นเครื่องอุปกรณ์นั่นโน่นนี่ทำสวน หรือเครื่องที่ว่าเราบ่ได้ใช้อยู่ในเรือน เนาะก็ออกมาไว้หลังบ้านที่เห็นโตเป็นห้องน้อยๆขาวๆตัวที่ลูกชายย่างผ่านเนาะ ตัวนั้นก็เป็นห้องเก็บของน้อยนึงเนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคน <laughs> ก็ เท้าน้อยๆมันก็จะมักมาแล่นแบบนี้เลยเนาะ ถ้าตอนแลงสิก็พอมีให้ได้แล่นได้ทุกคน ก็บ่ถึงขั้นว่าแบบแคบหลายสิก็พอมีบ่อนให้ได้เล่นเนาะ บางทีก็ยามปาร์ตี้แบบจัดวันเกิดลูกสิ ถ้ามื้อใดช่วงปีใดที่ว่าอากาศดีๆนะ ก็จะมาจัดใส่หลังบ้าน ก็พอมีบ่อนให้เด็กน้อยได้เล่น นี่ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็คลิปหน้าก็จะค่อยมาเจอกันใหม่ทุกคน อาจจะมีคลิปอาหารแด่ คลิปไปเล่นไปเที่ยว และคลิป เอ่อ เกี่ยวกับบ้านกับเมืองหยังมาให้เบิ่งสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบางทีก็เบิ่งแต่คลิปอาหารหลายก็ย้านหมู่เบื่อสิก็ <laughs> เอาคลิปรอบบ้านมาให้เบิ่ง อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ขอบใจทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาให้การรับชมเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมีหยังก็กดติดตามไว้เด้อทุกคนเด้อ